อยากฉีดโบลดริ้วรอยครั้งแรกต้องทำยังไงบ้าง แนะนำหน่อยค่ะ ได้เลยอังเชื่อว่าหลายคนก็เป็นมือใหม่ใช่ไหม อันดับแรกนะต้องรู้ก่อนว่าปัญหาที่เรากังวลเนี่ยสามารถใช้โบจัดการได้ อย่างริ้วรอยที่โบจัดการได้นะคะ ก็คือบริเวณหน้าผากหางตา หว่างคิ้ว bunny line แล้วก็รอยบริเวณคางแบบนี้ ถ้าใครมีกล้ามเนื้อกรามขนาดใหญ่ก็สามารถใช้โบฉีดได้ค่ะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าโบสามารถแก้ได้ step ถัดไปก็คือการเลือกยี่ห้อโบใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าเป็นการฉีดครั้งแรก แล้วเราชอบความเป็นธรรมชาติ ไม่อยากให้หน้าแข็งไป ไม่อยากให้คนรู้ว่าเราฉีดโบมา อันเนี้ยแนะนำโบเยอรมันค่ะ ส่วนตัวอังก็ใช้โบนี้มาตลอดเลยช่วงหลังๆประมาณแบบ สอง ปีมั้งถ้าจะไม่ผิด แล้วก็อังอะฉีดทุก หก เดือนอ้อแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางคลินิกทางคุณหมอด้วยนะ ว่าเป็นการฉีดโบครั้งแรกของเรา เพราะว่าในเคสที่ไม่เคยฉีดโบมาก่อนเนี่ย เราก็จะสตาร์ทที่โดสไม่มากก่อน เพื่อดูว่าร่างกายกล้ามเนื้อเนี่ยตอบสนองต่อยาขนาดไหน แล้วอาจจะนัดมา follow up นัดมา touch up อีกทีนึงประมาณ สอง สัปดาห์ค่ะ และสิ่งที่ควรรู้สำหรับมือใหม่นะ หลังฉีดโบอ่ะผลลัพธ์ไม่ได้เห็นทันทีนะคะ จะเริ่มเริ่มเห็นผลที่ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ และผลลัพธ์จะเห็นชัดเจนเต็มที่ก็คือ สอง สัปดาห์ค่ะ หลังฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยผลจะอยู่ได้นานประมาณ สี่ถึงหก เดือน อันนี้ก็เป็นเรื่อง basic เรื่องพื้นฐานที่เพื่อนๆควรจะรู้ก่อนที่จะไปฉีดโบนะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยอังว่าสอบถามกับทางคุณหมอที่เราไปรับบริการได้เลยค่ะ